อยากเลิกเป็นคนคิดลบคุณก็ทำได้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง krumaprang Power.insideout ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบคิดลบ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นนิสัยที่คุณเนี่ยอยากจะเลิกทำสักที แต่คุณพยายามทำเท่าไหร่นะคะ คุณก็กลับค้นพบว่าคุณไม่สามารถแก้ไขนิสัยนี้ได้ แล้วแบบนี้จะทำยังไงเราถึงจะสามารถกลายเป็นคนที่คิดบวกในชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะ เกิดจากพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนทำให้คุณเนี่ยค่ะคิดแบบเนี้ยจนเป็นนิสัย ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่คิดลบ แสดงว่าคุณมีพฤติกรรมการคิดลบเหล่านี้มานานแล้ว ถูกไหม แล้วก็ไม่ใช่กับคุณคนเดียวนะคะ ใครหลายคนนะคะ จะบอกว่าทุกคนเลยดีกว่า ก็คิดลบกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณจะสามารถคิดลบได้น้อยลง หรือแทบไม่คิดเลยได้ยังไงบ้าง อันนี้คือคีย์สำคัญค่ะ ซึ่งการที่คุณจะสามารถกลายเป็นคนที่คิดลบได้น้อยลงตรงนี้นะคะ หรือแทบไม่คิดเลยเนี่ย คุณต้องฝึกความคิดใหม่ และคุณรู้อะไรไหมว่า ความคิดเหล่านี้ค่ะ เกิดจากประสบการณ์ในอดีตที่คุณอาจจะเคยประสบมา ทำให้คุณคิดว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ A แบบนี้อีกเนี่ย ฉันจะต้องเป็นแบบนี้ คือแบบแย่แน่ๆเลย เป็นต้นนะคะ ทั้งๆที่บางทีเนี่ย เหตุการณ์ปัจจุบันที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะไม่ได้เกิดผลลบเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์ในอดีตที่คุณเคยประสบมาเนี่ย คุณเลยตีความไปก่อน หรือบางทีเนี่ยค่ะ คุณยังไม่เคยประสบเลยนะเหตุการณ์เนี้ย แต่คุณก็ตีคิดลบไปก่อน เพราะเกิดจากนะคะ เขาเรียกว่าโหมดการเอาตัวรอดของมนุษย์เนาะ มนุษย์เราเนี่ยค่ะ จะมีกระบวนการความคิดลบเนี่ยเพื่อการอยู่รอดเนาะ สมัยก่อนที่เรา เป็นไง เป็นคนป่าใช่ไหมคะ เราก็จะคิดลบไปก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเสือมาเนี่ย เหตุการณ์ที่แย่ที่สุดมันจะเป็นยังไง มันทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า ค่อยๆสร้างกระบวนการความคิดลบเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง ก็เลยไม่แปลกค่ะที่คุณคิดลบ จนถึงปัจจุบันเนี่ยที่คุณแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองละ ทำยังไงดีเนี่ย ฉันไม่อยากเป็นคนคิดลบแล้วนะคะ คุณรู้ไหมว่าความจริงแล้วเนี่ยค่ะ ไอ้ความคิดลบๆ หรืออารมณ์ที่คุณแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ย จริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นเรื่องไม่จริง ไม่จริง ไม่มีอะไรจริงเลยค่ะ ไอ้ที่คุณคิดอยู่อะ ไอ้ที่คุณคิดลบๆลบๆอะ คุณลองดูมาว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะกี่เปอร์เซ็นต์ ใน 100% เนี่ย เหตุการณ์ที่คุณคิดตีไปก่อนล่วงหน้าที่มันแบบแย่มากๆ เกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ หรือแทบไม่เกิดเลย สำหรับตัวครูบ้างเองอะค่ะ มันแทบไม่เกิดเลยอะ ไอ้ความคิดลบที่ครูบ้างคิดไปอะ สรุปแล้วมันคือความจริงหรือไม่จริง <laughs> ก็คือไม่จริงถูกว่ามันคือการที่เราแบบคิดไปเองตีโพยตีพายไปเองทีนี้ความคิดลบเหล่านี้ที่มันไม่จริงนะคะเราจะเลิกคิดไงยังไงครูมะปรางนะคะ อันดับแรกค่ะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดลบแล้วคุณเริ่มรู้สึกไม่ดีปุ๊บเนี่ยค่ะให้คุณบอกกับตัวเองว่า สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องจริง โอเคป่ะไม่ใช่เรื่องจริงไอ้ความคิดลบๆไม่ใช่เรื่องจริงแล้วความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกแย่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนกัน โอเคไหมเพราะจริงๆแล้วอะค่ะเราเนาะพวกเราทุกคนอะคือดวงจิตเนาะที่มาอยู่บนโลกใบนี้ พวกเราอะคือดวงจิตที่สุขสงบมีความสุข อะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกหม่นหมองรู้สึกเศร้ารู้สึกกังวลเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา โอเคป่ะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าความคิดหรืออารมณ์ลบๆอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ให้คุณบอกกับตัวเองเลยว่านี่ไม่ใช่ฉัน นี่ไม่ใช่เรื่องจริง โอเคป่ะ พอคุณบอกกับตัวเองแบบนี้แล้วค่ะมันคือเป็นการเตือนตัวเองแล้วว่าเฮ้ย มันใช่หรือเปล่ามันใช่จริงๆอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่พอคุณลองทำแล้วค่ะคุณจะรู้ว่ามันจะช่วยคุณแบบในการที่ระงับความคิดลบเหล่านี้แล้วให้คุณเปลี่ยนเรื่องทันทีเปลี่ยนเรื่องคิดทันทีเปลี่ยนกิจกรรมที่คุณทำทันที โอเคปะ ทำแบบง่ายๆแต่ว่าได้รับผลลัพธ์จริงๆทีนี้นอกจากกระบวนการที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงนี่ไม่ใช่ของฉันเนี่ยสามารถทำยังไงได้อีกคุณมะปาง สามารถทำได้อีกค่ะก็คือการที่คุณเนี่ยฝึกคิด เชิงตรงกันข้ามหรือฝึกอยู่กับปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้น บางทีเนี่ยภายใน1นาทีเนี่ยค่ะเราอะเผลอคิดไปไวมากๆคิดไม่รู้กี่เรื่องตึ๊ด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 1นาทีไปไหนแล้วไม่รู้เห็นปะความคิดเรามันเร็วมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณเปลี่ยนเรื่องโฟกัสจากที่ว่าฉันโฟกัสคิดกับเรื่องเนี้ยความคิดลบนั่งว่าคนอื่นนั่งมองเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นมันต้องไม่ดีแน่เลยคุณเปลี่ยนโฟกัสคิดเรื่องอื่นหรืออยู่กับปัจจุบันปัจจุบันคือปัจจุบันนี้คุณทำอะไรอยู่ เห็นปะตอนนี้คุณนั่งฟังครูมะปรางอยู่คุณก็อยู่กับปัจจุบันไงอยู่กับวิดีโอใช่ปะไม่ใช่แบบว่าฟังอยู่แล้วก็ไปละไปคิดเรื่องนู้นละไปเรื่องงานไปเรื่องแฟนไปเรื่องครอบครัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ปะ <laughs> เห็นว่าความคิดคุณวิ่งไวมากเลยอะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องฝึกการอยู่กับปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้น โอเคปะ ซึ่งฝึกการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันไม่จะบอกว่ามันก็ไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยาก โอเคปะเพราะว่าแค่คุณอยู่กับลมหายใจ1นาทีอะแบบนิ่งๆอะแบบไม่คิดเลยเลยอะมันก็ยากเหมือนกันนะโอเคปะดังนั้นอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดค่ะที่คุณต้องไปฝึกการจดจ่อ แล้วยิ่งสมัยเนี้ยเราอยู่กับมือถือใช่ปะทุกอย่างมันไวมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บทำให้เราแบบไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้นานๆ <laughs> ไม่เชื่อเราสังเกตตัวเองดูว่าสมัยที่คุณเป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีขนาดเนี้ยคุณสามารถจดจ่อกับบางอย่างได้นานกว่านี้อะแต่ปัจจุบันนี้คือแบบฉันรอนิดรอหน่อยไม่ได้แล้วฉันหัวร้อนอะไรเงี้ยแค่แบบเว็บโหลดนานใจฉันก็แบบอยากจะไปเปิดแอปพลิเคชันอื่นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คุณนึกออกว่า นั่นเนี่ยค่ะการที่คุณฝึกอยู่กับปัจจุบันโอเคฉันรอ อย่างเงี้ยจะสามารถช่วยทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนโฟกัส ตรงนี้ได้นะ ที่นี้ค่ะครูปอจะให้เพิ่มเติมอีกนะคะเรื่องของการคิดลบ การคิดลบเนี่ยถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีสิอย่างที่บอกไปว่ามนุษย์สมัยก่อนเราคิดลบเพื่อป้องกันตัวเองสมัยนี้ก็เหมือนกันเราคิดลบไปก่อนเพื่อป้องกันตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเหตุการณ์ที่มันแย่ที่สุดอะฉันจะรับมือยังไงดี ดังนั้นค่ะครูมะปรางไม่อยากให้คุณโทษตัวเองว่าเฮ้ยฉันคิดลบอีกแล้วอะฉันมันแย่ฉันเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ค่ะคุณไม่ใช่คนแย่คุณไม่ใช่คนไม่ดีคุณไม่ใช่คนที่แบบฝึกไม่มากพอแต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนธรรมชาติของคุณให้ดีขึ้น โอเคป่ะเมื่อคุณยอมรับแล้วว่าความคิดลบเหล่านี้คือความคิดที่มนุษย์ทุกคนมีและมันเป็นไปตามธรรมชาติแต่วันนี้เนี่ยฉันจะเลิกโทษตัวเองแต่ฉันรู้ว่าฉันสามารถพัฒนามนุษย์คนเนี้ยให้ดีขึ้นได้อีกด้วยการเปลี่ยนความคิดให้คิดเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีการคิดเชิงบวกเนี่ยค่ะก็คือคุณต้องฝึกการมอง เรียกง่ายๆคือมุมมองที่คุณมองต่อเหตุการณ์อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เหตุการณ์หนึ่งคุณสามารถมองได้หลายมุมมอง โอเคนะดังนั้นการฝึกการเปลี่ยนมุมมองนะคะอย่างเช่นในปัจจุบันนี้คุณมองเหตุการณ์หนึ่ง ควรจะมองว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้ผมมันแย่มากเลยอะ แต่ถ้าคุณมองอีกมุมมองนึงอาจจะมองอ้าวก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็มีข้อดีของมัน เห็นไหมดังนั้นเนี่ยค่ะถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนจากคนคิดลบเป็นคนคิดบวกให้คุณลองสังเกต มุมมองของตัวเองในแต่ละเหตุการณ์ ไม่ว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณจะมองว่ามันลบแค่ไหนอะครูปังรู้ค่ะว่ามันจะมีอีกมุมมองหนึ่งที่เราสามารถมองให้มันเป็นบวกได้โอเคว่ามันไม่ได้มีลบแบบลบแย่สักอย่างเดียวมันจะมีนิดๆหน่อยๆที่มันคุณสามารถมองพลิกเป็นดีได้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะการฝึกปรับมุมมองตรงนี้พอคุณทำบ่อยๆแล้วเนี่ยค่ะสมองเราจะเริ่มเคยชินกับการคิดเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณสามารถกลายเป็นคนที่คิดบวกได้อย่างอัตโนมัติมากยิ่งขึ้น โอเคว่า อันนี้คือ practice ค่ะคุณจำเป็นต้องฝึกฝนถ้าหากคุณไม่ฝึก เราก็มักจะโดนนิสัยเก่าๆครอบงำไปแล้วก็ลืม <laughs> โอเคว่า ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณจะเริ่มทำใหม่ จำเป็นอย่างมากที่คุณต้องตั้งใจฝึกและทำอย่างสม่ำเสมอ มิฉะนั้นแล้วตัวเดิมเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเดิมความคิดลบเนี่ย มันก็จะมาครอบงำคุณ แล้วคุณก็จะลืมไปนะคะ นะ อันนี้ครูปังก็อยากจะฝากเอาไว้ละกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งครูปังเชื่อค่ะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะคิดติดลบขนาดไหนก็ตาม ต่อให้วันนี้เนี่ย คุณเคยผ่านเหตุการณ์แย่ๆที่คุณเองเป็นคนคิดลบนี่แหละ แต่เพราะคุณตัดสินใจที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในอดีตช่างมัน แต่วันนี้เนี่ย คุณตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น ฉันจะเป็นคนที่ฝึก ความคิด ฝึกการปรับมุมมองต่อเหตุการณ์ให้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่ออะไร เพื่อหัวใจของคุณเองเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่คุณคิดลบอ่ะ หัวใจของคุณมันจะหนัก สังเกตดูนะ มันหนัก มันแบบ มันอึดอัดใช่ปะ แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนมุมมอง จากที่คุณคิดลบ มากๆอ่ะ ให้คุณคิดบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ หัวใจของคุณอ่ะ มันจะเบาสบาย แล้วคนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเบาสบายไปด้วย คุณเคยอยู่กับคนที่แบบ โหลบมากๆไหมอ่ะ มันก็จะรู้สึกถึง energy ที่คุณส่งออกไปใช่ไหม แต่วันนี้อ่ะ คุณฝึกให้คุณเป็นคนคิดบวกอ่ะ เพื่อตัวคุณเอง และเพื่อคนรอบข้างด้วยนะ คนรอบข้างเขาจะรู้สึกเหมือนกันว่าคุณบวกมากยิ่งขึ้น พลังงานที่คุณส่งออกไปใน energetic field เนี่ย ก็จะส่งออกไปด้วย ดังนั้นค่ะ คุณทำเพื่อตัวคุณเอง คนรอบข้างที่ใกล้ชิดกับคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงแล้วอะค่ะ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ ครูมะปรางคนหนึ่งยืนยัน เพราะแต่ก่อนลบมาก คิดลบสุดๆ แล้วก็แบบชอบบ่นชีวิตชาวบ้านให้ชาวบ้านฟัง โอเคว่า แต่วันนี้ครูปังแบบรู้สึกตัวเองดีขึ้นมากๆ จากการฝึกเหล่านี้ค่ะ ครูปังตั้งใจฝึก ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่แบบอยู่ๆฉันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่มันเกิดจากความตั้งใจที่ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำเรื่อยๆ ทำอย่างไม่ย่อท้อ บางทีก็กลับไปวนบ้าง แล้วก็กลับออกมาใหม่ โอเคป่ะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า โห ฉันจะต้องแบบปึ้ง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  มันจะมีบางโมเมนต์อะที่คุณอาจจะแบบเผลอกลับไปเป็นตัวตนคนเก่า นั่งคิดลบ นั่งวนจมอยู่กับ น้ำในบ่อ แล้วคุณก็จะออกมาใหม่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อะไรก็แล้วแต่ที่มันแย่ ให้อภัยตัวเองซะ แล้วบอกตัวเองใหม่ว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้เสมอ ในทุกๆวัน ในทุกๆนาที และทุกๆวินาที เมื่อคุณพร้อมที่จะออกเดินทาง โอเคนะคะ ครูปังก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยค่ะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะที่มีความคิดลบในชีวิตเยอะแล้วก็อยากจะหาทางออกนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนั่งสมาธิ 21 วันฟรีนะคะซึ่งคอร์สนี้เนี่ยค่ะจบไปแล้วนะแต่ว่าครูปังยังอยากเปิดรับให้กับคนที่ยังไม่เคยฝึกนั่งสมาธิแล้วอยากจะมีโปรแกรมที่ทำให้คุณสามารถฝึกนั่งสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง 21 วัน สามารถแอดมาได้ค่ะที่ LINE แอด krumaprang หรือใครนะคะอยากจะหาเป็นโปรแกรมนะคะ Private Coaching นะมีปัญหาส่วนตัวอยากจะปรึกษาเนี่ยก็สามารถทักมาได้ค่ะที่ LINE แอด krumaprang เช่นเดียวกัน เพราะภายในการสร้างอย่างในตัวคุณวันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อนขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ